สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้นะพี่น้องหลังจากออกแต่วัดบ้านบากมากอะพอดีลัดมาทางออกหลักสามสิบห้าเลยสิไปบ้านพ่อเฒ่าเดือนเนาะเพราะว่าพ่อเฒ่าเดือนหันไปเบิ่งเฮือนพ่อเฒ่าเดือนเพราะว่าลูกเคยเพิ่นหลานเคยเนาะโทรหาทิพย์มื้อคืนนี้ว่าดินบล็อกมันบ่พอประมาณหกสิบก้อนเนาะและเพิ่นอยากให้สั่งมาเนาะทิพย์ก็เลยว่าสิมาสั่งดินบล็อกให้เพิ่นแล้วก็สิซื้อลาบลาบหยังก็ลาบแบ้
ลาเบีย
ลาบแบ้
ลาเบีย
สิซื้อลาบแบ้ไปให้แม่พ่อเฒ่าเดือนเลยเพราะว่าเห็นแบบพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะว่าอยากให้ซื้อลาบแบ้ไปให้พ่อเดือนพ่อเฒ่าเดือนกินแหน่อยากเห็นเพิ่นกินเนาะ <laughs> ตอนนั้นเราก็บ่ได้ซื้อไปเพราะว่าโควิดระบาดเด้ช่วงนั้นพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เงียบๆไปละก็เลยว่าอ่าสิซื้อไปให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นกินเพิ่นสิอยากและบ่ได้กินดนล่ะส่วนแม่เฒ่าจักสิซื้อหยังไปให้เพิ่นกินอิหยังเพิ่นก็คลำอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพุ่นเนาะพี่น้องก็ในในคลิปนี้ก็พอดีนำใส่งบของพี่ลำไรประโยชน์เนาะเพิ่นส่งมาให้อยู่ห้าพันก็ห้าพันหักค่าธรรมเนียมหรือว่าหักค่าโอนหนึ่งร้อยบาทก็เหลืออยู่
พันเก้าร้อย
สี่พันเก้าร้อยบาทคูณให้เรทสามแปดศูนย์ก็จะได้อยู่หนึ่งล้านแปดแสนเท่าไหร่ก็ตาย
หนึ่งล้านแปดแสนหกสิบสองพัน
หนึ่งล้านแปดแสนหกสิบสองพันกีบเนาะเฮาก็สิเอางบตัวนี้มามาใส่ในแถวนี้นำเอ้ยลาบแบ้แน่สุดหนึ่งซุกๆมุนๆเด้อเฮ็ดซุกๆมุนๆผู้เฒ่ากินแถวบ่มีเออเอาปิ้งไก่นี่เด้
บอกบัวอย่างเงี้ยปะนี่เออแล้วมาหายได้เอออันนี้ก็ไก่ให้เธอได้จ้ะพี่สองลาวเจ็ดสิบเจ็ดสิบไก่
เอาเงินตาลงไปอยู่บ่สั่งใหม่มันขูดรถนี่แหละ
แถมน้ำมันบวช
หักดูตายมันขูดรถ สบายดีอะข้อยก็เห็นแต่ว่าเจ้าก็อยู่นี่ว่ะเออเนาะเห็นมื้อนั้นเนาะอืม
แม่น บ่ให้เพิ่นมาช่วย
เออเพิ่นเป็นไผเกาะหั้นแหละข้อยก็เห็นเลาอยู่
อันนี้หันเป็นอ่าเป็นน้าบ่าวเขาก็แม่น
โอ้เป็นน้าบ่าวบ่
แม่น
เออเออยังบ่พอเนาะ
เออแม่นแม่นแล้วยังยังบอกกันที่ที่เห็นยังยังหกสิบก้อนนะ
อืม
ก็ไปสั่งบอก
ใส่อันปงกบหั้นใส่ทางใดทางนั้นบ่
วงกบแล้วมันได้มันได้แต่ปองนี่ปองเดียวปองนี่มันมันมันบ่ได้เด้
มันต่ำโพดบ่
แม่นแม่น
โอ้แล้วใส่ปองลมเอาแม่นบ่
เออส่งลมก็ได้
โอเค
เออเพราะว่าวงกบจะบ้านอันน่ะโตวงกบน้อยจะถือมา
สั่งเด้อเถ่า
เพราะว่าสองปองมันมันใส่บ่ได้เด้มันมันสูงกว่ามัน
นางก็ตู้จะเตืออยู่
วงกบน่ะตัวนี้มันต่ำกว่าว่าแม้แต่สิบแม้น่ะแมตรเก้าเซนมันอยู่อยู่เทิงนี่มันก็ใส่บ่ได้เพราะว่ามันคานี่มันได้แต่ปองนั้นประเทศนี้เนาะ
อืม
แล้ว
เออก็บ่เป็นหยังดอก
อืมได้ได้ปองเดียวปองนี้
ประตูหั้นข้อยเอาเมือเพราะว่าแทกมาใหม่
เออพอพอใส่แล้วนี่
ตอนนี้นี่เท่าใดเนี่ย
ตัวนี้นะเมตรเจ็ดสิบ
โอ้เมตรเมตรเมตรเจ็ดสิบหวะ
เตือเบิ่งร้าน
แม่นแม่น
คันเมตรเจ็ดสิบนี่ข้อยสั่งเป็นเมตรหกสิบนี่มันสิบ่พอเดะนี่โอ้ก็บ่เป็นหยังมันอันเลิงก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
ผมบ่เคยเห็นจักเถื่อ
ได้กันเอาออกมาก็ได้
เด้ได้ลงมาอยู่หลุมแล้วเด้แม่เฒ่าเนาะ
เออ
เท่าเรือช่องฉันนี่เด้
เอาซอกแนวแตงมาอยู่เทิงแนวแตงแตงใส่พะเขา
ต้องการ
เบิ่งหลานเห็นเอ้
เอาเอาอันนั้นก็ได้
ย
เบิ่งร้านเฮ็ด
เอาเอาถ้วยลงมาบ่ได้บ่เอาถ้วยลงมาแล้วมันแต่งบ่ได้แล้วนะ
ซื้ออันนี้มาให้กินพ่อเฒ่า
ฮะ
ลาบแบ้
เออเอ้มันเป็นใจแหละ
เพราะว่าเพิ่นว่าอยากอยากอยากเทกันเปื้อนเด้เขาว่านะกันเปื้อนออกมา
ฮะ
ก็เลยเทกันเปื้อนแน่ว่ะ
ประมาณ ประมาณห้าห้าสิบเซนนะ
เบิ่งแลที่เสีย
อ่า
ประมาณนี้ห้าสิบเซนเพราะว่า
เธอไอ้บ้ามือน่ะ
เออมันเจาะบ่
แต่ผม
แม่นแม่น
เออก็ได้
มันจักไปถิ่มชัย
น่ะ
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากบ่นั่งแล้วเฮ็ดเป็น
หาก็บอกเห็น
จับมันได้
ตั้งอันนั้นเลยเพราะว่าเขาสิเขาสิก่อบล็อกยาวให้เพิ่นเลยนะ
มาจักบอลไว้
อ่ะ
บล็อกยาวเลย
จักไว้สิได้
อันนี้แม่นหยังอันนี้ ห้องน้ำหรือเรือนครัว
ห้องห้องน้ำ
โอ้เฮ็ดห้องน้ำบ่
ช่อง
เออเฮ็ด
แสดง
หา
ห้องน้ำเลย
ว่าต้องได้ขุดลงบ่
ก็แล้วเฮือนก็ได้
เออเฮาขุดเป็นเหมืองแล้วท่อท่อลอยยิงฮอดไถนานี่นี่นาฮอดบ่อนนั้น
เอ้ยแต่
บ่อนมันเป็น
เอ้า
ว่าเพิ่นเอามา
จุลุกนี่
โอ้บ่ได้อันนั้นบ่
เจ้าเถื่อ
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเป็นคุ้มวิทย์บ่มีแต่เฮ็ดปล่อยออกเลยบ่
เออเขาเขาว่าอยากใส่หัววิดก็ได้เฮาใส่ท่อลอยขึ้นมาแล้วหัววิดใส่เลยเด้ก็ได้คือกัน
เออเออก็ใส่ให้มันดีๆเลยแหละ
เออก็ได้คือกัน
เออๆเฮ็ดโลดอันนั้นเฮ็ดแบบนั้นก็ได้
เออ เพราะว่าตัวนี้หันข้อยสิใส่ไว้ใส่ช่องลมหว่าแต่ว่าข้อย
นั่งแม่
เลยจะน้อย
เลยบ่ได้อัดเด้
อืม
เพราะว่าคำอัดเบิดมันร้อน
อืมแม่น
อ่า
เจ้าคือเจ้าผู้บ่คือนางเตียง
ตัวนี้หันข้อยข้อยเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นว่า
ขึ้นนางนี่
นั่งลง
ประมาณนี้เด้
เจ้าหันขึ้นมานางนี่
เพิ่นว่าเจ้าให้เอาไว้มาตั้งหรือว่า
เออหรือว่า
เถื่อ
บ่ผู้เฒ่าอยู่สองคนเนาะเฮ็ด
ก็ได้ขึ้นนางเตียงอ่ะ
ใส่แต่ท่อลงก็ได้
อืม
บ่ถ้าแบบอันนั้นเอาเอาท่ออันนั้นหั้นนะ
เออท่อลอย
เบิ่งลูก
เออ
กันท่องอก็ได้
หลาน
ๆๆๆๆๆบ่บ่แม่นท่อลอยเดะท่อเก็บอาจมหั้นนะ
เออ
เฮ็ดเป็นลงดินเลยหั้นนะเฮ็ด
ก็ได้คือกัน
ปล่อยหั้นนะเออเอาเอาแบบนั้นก็ได้อัน
ก็ได้
อยู่
เอาอ่าเอาท่อหนึ่งพอบ่หรือสองพุ่นเจ้าสิขุดบ่ล่ะ
จะได้ก็ใหม่
เพราะว่า
ได้เลย
เพราะว่าสิขุด เป็นเมืองแหละที่ส่งท่อไปนอกนะ บ่อยากให้บ่อยากให้มันเหม็นทางนี้ให้มันแล้วไปขุดขุมมันอยู่พุ่น
คุณคุมอยู่พุ่นเอาเหรอ
แม่น
เออเออก็ได้คือกันอืม
ว่าใช้ส่งท่อออกไปนอกเลยเด้
เนี่ยอ่าๆก็ได้
ให้มันวิดแล้วขุดเหมืองประมาณห้าสิบเซนหรือหกสิบเซนพอดีถมมันวิดรถเข้ามา
อืม
บ่มีนุ่งช่วง
แต่ว่าข้อยก่อไว้นี่
ที่ลายนี่
พอเป็นห้องน้ำเพิ่นอาจารย์ดาเพิ่น
อืม
บ่ให้เพิ่นขี่เหนี่ยวตัวที่ว่าง่ายๆซะให้เพิ่นขี่บ่
โตผู้เจ้าไปใช้
บ่อนใดมีให้ก็เฮ็ดบ่อนใดขี่
อ่าๆแม่นแหละเพราะว่าเพิ่น
อ่า
ลงปองเลยเนาะ
เอาไปใน
เอาแม่ เห็นหน้าคอยบอกเพิ่นเรื่อยๆว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขี่เฝ้าเหนียวลงมาเพราะว่าข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ตารางยันเทื่อบ่เห็นว่าได้ก้ม
เออ อ่า แม่นๆอ่าโอเคก็ดีหลายได้เฮ็ดจักมื้อนี่
เพิ่นว่าอยากให้เพิ่นแบบสบายนะ สามมื้อ
เฮ็ดสามมื้อ
เออพอหยุดมาก็สามมื้อ
อ๋อ
มื้อสี่มื้อนี่
อ้าวปกติไปเฮ็ดหยังเกาะ
ข้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทย
เฮ็ดหยังอะนะ
ข้อยไปขึ้นเหล็กให้เวียดอยู่เมืองไทยเพราะว่าในนี่ข้อยหยุดสงปีใหม่สงกรานต์เด้
อ๋ออาๆ อืมหยุดเป็นไหม
เพราะว่าวันที่สิบแปดที่แปดแล้วจะได้ไปเวียกนะแล้วข้อยอยากให้มันแล้วในตัวนี้นะ
โอเค
อ่า ว่าปูนน่ะข้อยไล่มาอยู่ห้องนี้ข้อยใส่สองสอบแล้วทางนอกข้อยใส่ในละสามนะ ว่าตัวนั้นก็สามน่ะเป็นหกหกมาใส่เนี่ยก็สิบสอง สิบสองเป็นสิบสี่นะแต่ว่าโตโตเทข้างหั่น
โดย
เพราะว่าสิใส่รวมกับตัวนี้เลยรวมตัวพื้นนอกเลย
อ่า
พื้นทางนี้พื้นตัวในนี่ออกเลย
แล้วอันอ่าบล็อกนี้เอาอีกจักตอนเกาะ
บล็อกนะเพื่อก่อตั้งนี่ก็ตั้งนี่หมดบ่ห้าสิบหกสิบ
ก่อตั้งในไส
ตั้งเด้บอนบอนนั่นนะเพิ่นอยากได้บอนนั่งในหั่นนะทางนอกหั้นนะแล้วแบบบ่ได้แอ้มเบิดนะแบบแอ้มเอาเอาครึ่งเพียงแอวนี่นะอย่างขี้ร้ายนะเพียงแอวเนาะ
เออ อาโอเค อาๆๆ
แอ้มไปส่ำนั้น
อา
แล้วข้อยสิเทยาวเลยให้เพิ่นนะเพิ่นอยากได้แบบสั้น
อืมโอเคก็ตามใจเพิ่น
กับ เออ เออกับเทพื้นนี่แหละก็แล้วเนาะ
อ่าแล้วอ่าปูนนี่เอาปูนตัวใดเพราะว่า อันน่ะเดี๋ยวให้ให้ร้านเขามาส่งให้ก็ได้
อืมปูนแดงแหละเพราะว่าข้อยอยากเทเลย
มีแต่ ปูนแดงเลยเนาะเอาปูนแดงทั้งหมดเลยปูนเขียวนี่บ่เอาเลยแม่นบ่
แม่น ปูนเขียวหั่นปูนเขียวนี่เอาบ่หลายดอกสองสอบพอ
อ่าปูนปูนเขียวสองสอบที่เหลือเป็นปูนแดงเนาะ
แม่นๆ
โอเคเดี๋ยวสิได้ลมเอ้ยบุญส่งแล้วให้เขามาส่งให้
อืม
เมื่อกี้ก็ลืม
เพราะว่าปูนแดงนี่ที่ไล่หั่น ประมาณหรือสิบห้าสอบเลยพอเพราะว่ายังเหลือในหั่นสอบหนึ่งเจ้ามาสิบสี่แล้วพอดี
อ่า
ว่าปูนเรายังเหลืออยู่เด้อยู่นี่
นะ
ปูนปูนแดง
มาล้างมือให้
สิบสี่สอบเนาะ
แม่น
เทพื้นเนาะ
ล้างมือจะกินข้าวมา
แม่น
อ่าโอเค
ปลาคนบอกได้ได้
กินบ่
เออบ่อยาก
ได้กินไหมเขาคอยซื้อปิ้งไก่อันนั้น
โอ้ย เอาเลยเลยคอยแล้วแล้วนะ
ปิ้งไก่กับลาบแบ่เด้
เฒ่าเราบ่ได้กินนาง
แล้วแล้ว
ปิ้งไก่ได้ไหมเท้าบ่ได้กินลาบแบ่
อืม
กินนะแม่บอกเลย
ปิ้งไก่กินบ่ เดี๋ยวบ่กินบ่ปิ้งไก่
นี่
ใช่
เจ้าค่ะ
บอก
เพราะว่านี่ข้อยเทคานไว้ใช้ไว้ใช้ตั้งวงกบนะ
อ่า
ตัวนี้มันเทตัวนี้มันใส่บ่ได้ข้อยใส่ช่องลมเอาบัดสองด้าน เพราะมันยากมันมันต่ำมันเฮ็ดยาก
อืม เออก็ได้คือกัน
เออได้ได้แต่ทางนั้นก็สิได้ได้ทางนั้นทางนั้นมันต่ำมันมันต่ำกว่าทางนี้ทางนี้มันทางนั้นมันสูงกว่าทางนี้ทางนั้นต่ำทางนี้หาต่ำทางนั้นหาสูงกว่า
อืม
พอข้อยแทกอันน่ะวงกบอยู่หั่นน่ะเมตรเก้า
เจ้า ธรรมดาเจ้าก่อซองก่อนแล้วอันเทคานเนาะ
มันอันนี้มันมันถ้าบ่งามเพิ่นว่ามันต่ำโพด
โอ้
เอาเลย คราวนี้ข่อยก่อสามก้อนอาศัยว่ามันเพียงแอวแล้วมันจะงามเพราะว่าเวลาเทคานขึ้นมาเขาบ่ได้
เออก็
อ่ามากินนะแม่นะเขา
ผู้ใดว่าบ่งามพ่อเฒ่าเดือนบ่
อือ
เจ้าว่าบ่
แม่นแน่นข่อยข่อยก็ว่ามันมันต่ำเด้เขาเขาเทสำเขาก่อสำนี้แล้วเทคานมันบัดสิต่ำบัดนี้เขาใส่สำนี้ผู้ดีงามเด้
เออ
มันมัน
แต่ว่ามันมันสิมันเทิงบ่อันเจ้าแทกเบิ่งแล้วบ่
ข่อยแทกอันนี้นี่มันพอดีตัวนี้เม็ดเก้า
โอเค
ตัวนี้สองปองนี่บ่ได้เลย
อ่าเออมันคันตัวนั้นมันสูงกว่าตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นตัวนี้มันวิด
โอเคก็บ่เป็นหยังใส่สองลมเอาก็ได้สองลมนี้เอาอีกจาน
อ่า แม่น แนวละสามตัวนี้ก็อันนี้ก็สามนี่ก็สามนะสามแต่ตัวอันตัวนั้นเอาสองก็ได้ห้องน้ำซื่อๆหรือว่า
อ่าสามกับสามตัวนั้นเป็นสอง
หรือว่าเอาเก้าเออเอาเก้าก็ได้เก้าเออ
โอเคเก่าเก่าปองเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเก่าปอง
อ่า สองลมมันเก้าปองพอดีงามแนวละสามเด้ตัวนี้เอาใส่เรียบร้อยแล้วสี่นี่
อืม เออ อ่ะเดี๋ยวเฮาผักอันน่ะเบิ่งมันเจ้าบ่อยากกินข้าวบ่กินแนะนำเรา
โอ้ยข่อยแล้วได้ได้ข่อย
อ่ะแล้วแล้วบ่
บ่ยากได้
มาขอใหม่แหน่
เพราะว่าอันนี้อันนี้ข่อยมาเทนี่ซื่อ
เออเดี๋ยวจึงลงกันเบิ่งพ่อเฒ่าเดือนกินข้าวกันเด้อ เห็นนั่นแฟนคลับบอกว่าอย่าเห็นพ่อเฒ่าเดือนกินลาบแบ่อีกว่าซั่น
อืม
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดเผ็ดบ่คือมีแต่หมากเผ็ดนี่
จะเนาะ
แซ่บบ่พ่อเฒ่า
อืม
ยังแซ่บคือเก่าอยู่ซุเจ้าบ่หิวข้าวบ่
อืม
ได้กินนำบ่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ กับปิ้งไก่ลาดได้นี่นะ แม่เฒ่าคือบ่กินแม่เฒ่า
มันกินบ่ได้เรายังกินแต่นุ่มนุ่มคือจะซื้อให้กินไล่
โอ้ยอยากกินนม บ่ได้ซื้อมาหมดแล้วบ่นมตัวนั้น
หมดแล้วบ่นมตัวก่อนหมดแล้ว
ไปแล้ว
หมดแล้ว เออมื้อหน้าพุ่นแหละมาจึงสิได้ซื้อมาเพราะว่าเราบ่ได้กลับมาทางนี้
อืม
ดีใจบ่
ดีใจหลายๆ
เพื่อนสิแล้วแหละ
อืม
เห็นอยู่บ่
อืม
<laughs>
ไม่เห็นยังเลย
บ่ได้เนาะ
แล้วหลายเติบแล้วเนาะสำหรับ
อุ้ย
เพื่อนเพิ่นก็เหลือแต่เทพื้นบัดนี้ วงกบก็ได้ละ
หน่วยโลด เตียงเงอะ เพราะว่าคนใหญ่ชอบไปอย่างนี้
เออ
เขาเอาเนาะ แดด
มักลาบแบะ
แหละ
องค์ลมเท่าก็เก้ากอง
เราก็บอกเคยเห็นยักษ์เถอะ
เห็นยังไม่เท่า
นี่แล้ว
บ่เคยเห็นอัน
ปูนแดงหันเทพื้นห้าสิบสี่แม่นบ่
ก็เห็นพาเนี่ยก็ยาลง
อ่าแม่นเพิ่นส่งวันมีสอบหนึ่งอยู่ในหันเด้
เป็นต้องเอามาสิบสามแม่นบ่
นี่ก็ว่ายังเห็นตำตักตำใจ
ฮะ เจ้ามาหันพอดีสิบสี่สอบแหละ
เคย
เราสอบ
ตืม
ต่อ
ตัวนี้
กับตัวนั้นเออ
ไปแต่เหิง
อีกสิบสิบสอง
เขาบ่เห็น
ว่ามื้อน่ะข้อยไปหาเพิ่นส่งแล้ว ก็ว่า ไอ้แอมเอาทั้งเทิงคือทั้งลุ่มนะเขาก็เลยแอมตามข้างนอก
อ่าให้แอมแบบทั้งโอเค
เพราะตัวนี้เขาเป็นอันช่องช่องว่างเลยเด้
อ่า
เอาเทกันเปื้อนออกไปทางนอกแล้วมันอยู่เทิง
มีแต่เทพื้นแล้วก็เทกันเปื้อนเนาะ
ทางนี้นะ มันหาสิบเซน
ห้าสิบเส้น อืมก็ได้สิเป็นหยัง
เทออกไปเอาใส่ถังไว้ อ้อมมัน
ใช่ข้อจะเห็นข้อเหรอ เย็นห้าห้องฟัง
เย็นเด้
เออไม่เราในหอนแล้ว นอนน้ำเหล้าเหรอบ่บ่เมื่อ
ถ้าเบิ่งเบิดแล้ว แสบแห้งบ่พ่อเฒ่า
อืม เผ็ด
ฮะ
เผ็ดแห้งฮะ
เอ๊ะ เขาคือว่าใส่เพชรให้เนาะ
เพชรนะบ่ได้บอกห้องบ่บอกว่าอย่าเพชร
เขาบอกว่าเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเด้อ เฮ็ดมนๆ ก็บ่คิดว่าสิเฮ็ดเผ็ดปานนี้เนาะ
บล็อกตี้สิบ่พอ
อือน้ำ
โอ้ยสิซื้อมาให้ใหม่อยู่ บ่คันจักอันก็หกสิบบ่
อยากถามพอเผ็ด
ถามให้เอ่ยในรูปบุญมา หกสิบหรือเท่าใดก็หกสิบก่อนบ่
เบิ่งดู <laughs>
ร้อยร้อย ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยเนาะ
พอหกสิบก็ได้
อ่ะ บัดนี้สิได้กลับเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
อืม
อยู่ดีมีแห้งเด้อสมจักเด้อสิไปเวียกต่อ
โห
นี่น้ำพ่อเฒ่าเด้อน้ำกินนี่เด้อไข่เอา
อืมเออ
อันนี้ติ๊บข้าวเพิ่นบ่
ที่เผาแล้ว
เออ
บอกแล้วเอ้าจะสิบอกเพิ่นเนาะว่าน้ำ
แต่เขาได้ตัวมันได้จังอยู่อ่ะ
อืม
คือบ่มีอันสิ่งมีชัน
กลับก่อนเด้อพ่อเฒ่าวันนี้
อืม
อ่ะขอบใจหลายอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ได้แม่ง
ปีใหม่อยู่ดีไม่แห้งพ่อ
สุขภาพแข็งแรงปีใหม่ปีเมือง
อ่าอยู่โถ
เฒ่า
โดย
ทางไอ้นี่กว้างขวางกว่านี่อีก
สาธุ
แม่นแม่น
ปูนแดงสิบสี่ปูนเขียวหันสองสอบ
เออ
บล็อกหันร้อยก้อน
แม่น
เมื่อเท่านี้เนาะ
แม่นแม่น
โอเคเดี๋ยวอานาสิไปซื้อไว้แล้วให้เขามาส่งให้เด้อ
โอเคโอเคส่งมื้อนี้บ่หรือว่า
อันสิให้อานาสิให้เอ้ยบุญส่งเพิ่นเป็นคนซื้อก็ได้แล้วค่อยสิโอนเงินมาแทนเรา
บ่มื้อนั้นไปหาเพิ่นแล้วมื้อ
เอออันนี้อานาให้ไว้สองแสนไว้ซื้อแนวอยู่แนวกินเด้อ
เออใจ
อ่าโดย
ใจอะไร
โดยอ่ะกลับก่อนวันนี้
อ้าวโชคดีโชคดี
โดยเดี๋ยวสิไปเบิ่งหันแล้วก็สิกลับเอา
ของละ
เออเอา
เอาป้าไปกาเลย
<laughs>
เอาเครื่องมาห้ามเขา มา เอาเครื่องมาห้ามเขามา ไอ้ได้เปียกมาแล้ว เอาเครื่องเขามาเอ่ยอ่ะ
เออชื่อหยัง
อันพอดีว่าอันไปเฮือนพ่อเฒ่าเดือนมาเมื่อกี้หั้นนะ
เออไอชื่อหยัง
เบิ่งหนึ่งเด้อเมื่อกี้ไปเฮือนพ่อเฒ่าเดือนมาเนาะแล้วอันเขาอยากได้บล็อกหั้นนะอยากได้บล็อกหั้นเจ้าจดไว้เลยก็ได้บล็อกร้อยก้อน
บอกบอกลอยก่อน
บล็อกร้อยก้อน
เจะจะส่งไปคลิปเสียงก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะส่งให้ตืมเด้ออันเขาอยากได้นี่บล็อกร้อยก้อนเนาะแล้วก็มีปองล่มหั่นเก่าปองแล้วก็มีปูนแดงห้าสิบสี่สอบแล้วก็มีปูนเขียวสองสอบแล้วเดี๋ยวนี้ปูนแดงปูนที่อันเออบุญส่งซื้อไว้หั้นนะละเอาในราคานั้นหั้นนะอันเป็นเงินไว้ก่อนละได้ปูนตัวใดก็เอาอันได้ได้เท่าใดนะหันนะมันบ่พอแล้วก็จึงจึงเอางบนำเฮานี่ไปเติมหั้นนะ
เออ เออ
หมายถึงว่าสมมุติว่า
อัน
เจ้าซื้อปูนแดงปูนเขียว
แล้วเขาแล้วเขาจะไปได้ขอบริมีโหลดใด
ให้เราไปส่งให้บอกว่าอันนั้นบอกว่าเฮือนพลเดือนเขาเคยไปส่งอยู่แบบว่า
เออบอกเจทงฮะ
แม่นอันให้เราไปส่งให้เราอันซื้อบล็อกให้พร้อมเลยเอารถเราแกบล็อกให้ไปเลยร้อยอันหั้นนะหรือว่าหารบล็อกเขาส่งบ่ร้อยอะก่อนนี่นะ
กะการนาที่ส่งแล้ววะเขาก็น้องเดียวกัน
น่าสิส่งอยู่เนาะ โอเคก็มีมีแต่ว่าอยากให้เอ้ยบุญส่งหั้นนะซื้อให้เลยแล้วสิโอนมาแทนเจ้าหั้นนะเฮาสิโอนเงินเข้าบัญชีเอาเลยซะเพราะว่าเฮาฟ้าวเมื่อเวียกหั้นนะเฮาสิอยู่ซื้อเองหั้นมัน
เออ โอเคโอเค
มีแต่เจ้าซื้อเท่าใดละ
เดี๋ยวจะส่งคลิปเสียงมาเด้อเดี๋ยวข่อยไปเขาหาเจทงเลย
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อยก็อยู่หลักสามนี่แหละแต่ว่าข้อยสิฟ้าวเมื่อนะแล้วมีแต่จะจะซื้อแล้วจะส่งบิลให้ข้อยแล้วข้อยสิโอนเงินมาแทนเจ้าเอาบัญชีให้ข้อยเด้อ
โดยโดย จ้าจ้า
โอเคขอบใจหลายๆเพราะว่าเด็กน้อยหันเขาอยู่หันเขาเขาพักปีใหม่แล้วเขาสิเฮ็ดเลยนะ โอเคโอเค
จ้าจ้า ตัวเจ้าวันไปกองหามันบ่พอบ่นะ
อ่ามันใกล้สิเบิดแล้วเขาเขาเฮ็ดอ่าเฮ็ดก่อตัวนั้นกับเฮ็ดอันผ้าห้องน้ำหั้นเด้
เออ
โดยโดยมีแต่เจ้าติดตามเบิ่งนำเขาแหน่เด้อเพราะว่าเขาเฮ็ดทุกมื้อช่วงนี้อยากให้ลงไปหาเขาแหน่เพราะว่าเขาเราเราพักสี่ห้ามื้อนะเรา
เลยเลยเลย เออเออค่อย ช่วงนี้ค่อยยากเพื่อนค่อยเขาเจ้าเฮ็ดผูกแขนที่ยังค่ะเดค่อยเลยยาก
เออว่ะ
ค่อยยังบ่ได้แล่นไปเบิ่ง
อ่าอ่าครับ
สิพยายามสิพยายาม
จัดไว้เลย โอเคเพื่อ
จ้าจ้า
บ่ให้มันผิดหั้นล่ะ
โอเค จะไปหาเจทงส่งคลิปเสียงมาแล้ว
มันสิพูดดี
โอเคโอเคเดี๋ยวสิให้เขาถ่ายให้ดอก
เสียงเราอ่านหนังสือ
เออลืมเนาะโอเค
ไข่มุกได้
อ่ะปิดแล้วก็ส่งคลิปคลิป
งามบ่เสือนี่
อันเอาอันรายงบของตัวนั้นมาให้หน่อยเด้งบน้ำมันงบน้ำมัน
ใช่เด้บาทนี่
ในถุงหั้นแหละ
ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่แห้งบ่ใหญ่ใหญ่ไปไปแล้วไป
สามแสน
เรียกคิว เอากินเค้ก อืมอืม
ป้า <laughs> สิออกจั่งใดเนี่ยนะ
กะกะไปยิงอันนาแน่บ่
ซึ่งงบน้ำมันนี่ก็เป็นงบที่พี่อุทัยพงษ์ประเสริฐฝากมาห้าร้อยแปดสิบบาทแล้วก็พี่วรกิจเนาะห้าร้อยบาทแล้วก็หลวงตาเหล็กห้าร้อยบาทแล้วก็พี่วิรพงษ์ที่แก้ว หนึ่งพัน บาทพ่อสวัสดิ์ สองพัน บาทแล้วก็พี่สัตนัยนันทวงศ์ สองพัน บาทเนาะที่ว่าเป็นงบที่ไว้เติมน้ำมันเนาะรวมเป็น หกพันแปดสิบ บาทแล้วก็ได้ไปเปลี่ยนตารถท่านเนาะพี่น้องแต่เดือนละ สองพัน บาทแล้วก็ได้มาเติมน้ำมันตอนที่เอาประตูไปให้พระเดือนครั้งก่อน สามแสนกีบแล้วก็มาแกงกอกมื้อก่อนก็คือมาซื้อเครื่องให้ลูกไอหิมหรือว่าน้องคำแก้วหั่นก็เติมน้ำมัน สามแสน กีบแล้วก็ครั้งนี้ก็คือเติมอีก สามแสน กีบเนาะพี่น้องครั้งนี้ก็คือมาสั่งบล็อกให้พ่อเฒ่าเดือนเนาะก็เงินจะยังเหลืออยู่ หกแสนห้าสิบพัน กีบเนาะพี่น้องสำหรับเงินเติมน้ำมันบวง หกพันแปดสิบ บาทต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะมื้อสุขุสุคนเนาะที่สนับสนุนเป็นค่าน้ำมันแน่แล้วก็พี่น้องคนอื่นๆที่ช่วยเหลือที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่าอื่นๆก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะซึ่งกะโตที่ว่าเรายังบ่ทันได้ซื้อให้เพิ่นก็ให้เอื้อยบุญส่งเพิ่นซื้อให้เนาะพี่น้องแต่ว่าสิไปสรุปเงินหรือว่าเอาเงินเพิ่นเอาเงินไปแทนเพิ่นในคลิปหน้าเนาะซึ่งก็จะขอสรุปเงินโตที่ว่าทิพจ่ายไปในมื้อนี้เนาะซึ่งเงินที่พี่ลำไลไปโยนโอนมาก็คือ ห้าพัน บาทซึ่งหักค่าธรรมเนียมก็คือหนึ่งร้อยก็จะเหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย บาทคูณให้สามแปดศูนย์ก็คือจะได้อยู่ หนึ่งล้านแปดแสนหกสิบสองพัน กีบซึ่งให้ สร้างเพิ่นไว้ซื้ออาหารกินข้าวอันนู้นอันนี้เนาะก็คือ สองแสน กีบแล้วก็ซื้ออาหารให้พ่อเฒ่าเดือนก็คือลาบแปะแล้วก็ปิ้งไก่ก็คือเป็นอยู่ เจ็ดสิบพัน เนาะก็รวมเป็นอยู่ สองแสนเจ็ดสิบพัน หักลบกับเงินที่เข้ามาหรือว่าเงินที่คูณออกมาเป็นเงินกีบก็คือจะยังเหลืออยู่หนึ่งล้านกับห้าแสนเก้าสิบสองพันกีบเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืองบที่ว่าเราได้ใส่ในมื้อนี้เนาะส่วนงบงบน้ำมันแม่นต่างหากเนาะพี่น้องอ่ากะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพี่ประโยชน์แล้วก็พี่น้องคนอื่นๆเนาะที่ว่าช่วยเหลือที่ว่าช่วยเหลือกิจกรรมภายในช่องหรือว่าช่วยเหลือทีมงานสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เป็นการให้กำลังใจทีมงานในการเฮ็ดคลิปหรือว่ากิจกรรมช่วยเหลือสังคมต่อๆไปก็คลิปนี้ทิพย์สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราเลยเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี